มาครับคุณผู้ชมคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับไมล์แค่ 40,000 โลหลุดจองมาฮะคุณผู้ชมครับเดิมทั้งคันน็อตไม่มีขยับครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมครับหัวน็อตเม็ดอาร์คทุกซอกทุกมุมท้ายคลิปนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์เปิดหน้าห้องเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันแบบชัดเจนนะครับน็อตฝาโปรงไม่เคยขยับเลยคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,100 ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.29% เท่านั้นเองนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังด้วยว่ามันดียังไงสำหรับรุ่นประหยัดนะครับ save เงินไปอีก 30,000 50,000 บาทได้สบายๆนะครับดูคลิปจบรับรองได้ว่าเห็นรายละเอียดรถรอบคันตัดสินใจได้นะครับใครสนใจอยู่ตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือ2ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับ Vios มือ2พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อย่างเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจฮะ Toyota Vios นะครับ ไมล์แค่ 40,000 โล คุณผู้ชมฟังไม่ผิด ไมล์ 40,000 โลเท่านั้นครับ คันนี้หลุดจองมาเนื่องจากลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ไปนะฮะเขาจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านโหแล้วจัดไปนานอยู่นะ เกินครึ่งเดือนนะ บทสรุปคือไม่ผ่านเฉยเลยนะครับก็เลยหลุดจองมาวันนี้ผมเอามาอัปเดตให้ดูกันอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับไมล์ 40,000 ผมเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยตามหาไมล์น้อยๆอยู่แน่นอนฮะ Vios 1.5 Entry ปี 20 นะครับข้อดีได้ปีใหม่ๆด้วยปี 20 รถแค่ 5 ปีไมล์ 40,000 โลคุณผู้ชมครับปีหนึ่งใช้งานไม่ถึง 10,000 โลเลยสำหรับปีหนึ่งนะรถคันนี้น่าใช้ครับน็อตเดิมๆไม่มีขยับสักตัวเดียวนะทั้งคันเดี๋ยวคลิปนี้ผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมทุกซอกทุกมุมหัวน็อตเม็ดอาร์คเหมือนกับว่าพี่ๆได้มาเดินดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับแล้วก็จะเปรียบเทียบให้ดูด้วยว่า 1.5 Entry รุ่นประหยัดเนี่ยนะครับมีข้อดีไม่แพ้กับรุ่นรองท็อปหรือว่าตัวท็อปสุดเลยนะครับในความเป็น Toyota Vios เนี่ยขึ้นชื่อเลยเรื่องความอึดถึกทนเป็นทุนเดิมนะครับพื้นฐานเลยนะคุณผู้ชมครับ Vios ตัว Entry มันคือรุ่นประหยัดสุดนะครับพื้นฐานของเขาเนี่ยมันก็คือ Vios นี่แหละเครื่องยนต์ตัวเดียวกันระบบเบรกระบบช่วงล่างทุกอย่างเหมือนกันในเรื่องของ body ทุกอย่างเลยเหมือนกันเลยจะแตกต่างกันที่ออปชันฟังก์ชันภายในนะครับเรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในการขับขี่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับเช่นอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูเลยดีกว่าผมอธิบายให้ฟังเลยดีกว่าว่าอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างนะครับสำหรับด้านหน้าก่อนเลยอันดับแรกด้านหน้าของ Entry เนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนก็คือหลอดไส้ธรรมดาปกติทั่วไป คำถามคือใช้ได้ไหมสว่างเหมือนกันนะครับถ้ารุ่นรองท็อปหรือว่าตัวท็อปสุดจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์อาจจะสว่างกว่านิดหน่อยนะครับแต่ถามว่าฮาโลเจนธรรมดาใช้ได้ไหมสว่างครับนะปกติแล้วนะครับ 1.5 Entry นะครับมันจะเป็นล้อกระทะแต่คันนี้ได้ล้อแม็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วล้อแม็กลายเดียวกับตัวรองท็อปเลยนะครับเหมือนกันพูดง่ายๆคือ เอาล้อแม็กตัวรองท็อปมาใส่นั่นแหละนะครับหลายคนเนี่ยไม่มองตัว Entry เพราะว่ามันเป็นล้อกระทะ แต่วันนี้คันนี้เราไม่ต้องกังวลเรื่องนี้แล้ว เพราะมันเป็นล้อแม็กเรียบร้อยแล้วนะครับยางเป็น Firestone ด้วยเดี๋ยวผมขอดูปียางนิดนึงเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอส่องปียางให้ก่อน ปียางปี 24 Firestone ปี 24 อาจจะมีเปื้อนฝุ่นบ้างเพราะผมขับมารีวิวเนาะคำว่า Firestone นะครับคุณผู้ชมครับบางคนไม่ทราบนะผมแจ้งก่อน บางคนไม่ทราบว่าเอ้ย Firestone มันยางยี่ห้ออะไรนะแบรนด์ไม่ดังหรือเปล่า ผมจะบอกว่า Firestone นี่โคตรแพงเลยนะฮะลองแบบน้องๆพวกBridgestone เลยนะครับน้องๆมิชลินเลย Firestone นะครับไม่ที่2ก็ที่3มาในเรื่องของความเขาเรียกว่า สมรรถนะของตัวยางแล้วก็ราคานะครับแพงนะครับ Firestone นะฮะแพงกว่า Dunlop นะครับดีกว่า Dunlop ด้วยนะครับบางคนอาจจะติดยี่ห้อ Dunlop เนาะเพราะว่าการตลาดอะไรต่างๆเขาดีนะครับแต่ Firestone คือดีกว่านะครับแจ้งให้ฟังก่อน บางคนไม่ทราบนะผมเคยเจอนะลูกค้าผมบอกโอ้โหคุณบิวเอายางอะไรมาใส่ให้ Firestone โอ้โหพี่ Firestone 4เส้นโอ้โหตกเส้น 5,000เนี่ยนะคุณผู้ชมนะ4เส้นเกือบ 20,000นะ Firestone นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับในเรื่องของกระจกมองข้างนะฮะมันจะได้ปรับและพับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Vios 1.5 Entry นะครับบางคนอาจจะมองว่าติดภาพลักษณ์เก่าๆของตัว Gen 2 มาตัว J เป็นกระจกพับมืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่แล้วนะครับตัว Entry ปี 20 ได้เป็นกระจกพับไฟฟ้าอัตโนมัติเรียบร้อยหมดแล้วนะครับขออภัยตัดคำว่าอัตโนมัติออกนะครับเป็นปุ่มกดนะครับแต่เป็นไฟฟ้าหมดแล้วปรับพับไฟฟ้าทุกอย่างเลยนะครับ 359,000 ครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,100 บาทตลอดอายุสัญญานะครับ 6,100 บาทตลอดอายุสัญญาเอาสภาพนี้ไปใช้นะเอาไมล์ 40,000 ไปใช้โคตรคุ้มนะครับเดิมๆทั้งคันครับสีบรอนซ์เงินนะ นี่กระจกเดิม Toyota ทีนี้มาดูข้อแตกต่างต่อไปนะครับข้อแตกต่างที่2นะครับในเรื่องของภายในนะฮะจะเป็นในเรื่องของเบาะนะครับเบาะรุ่นรองท็อปนะครับหรือว่าตัวท็อปจะเป็นเบาะหนังส่วนตัว Entry เป็นเบาะผ้านะครับตัวรุ่นประหยัดเป็นเบาะผ้าแล้วคำถามคือถ้าถามผมเลยนะแล้วมันใช้ได้ไหม ใช้ได้เบาะผ้าเนี่ยมันนั่งนุ่มนั่งสบายด้วยนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าใครอยากเอาไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังใครชอบเบาะหนังเนาะไม่อยากให้แบบว่าเอ้ยกลัวว่าเบาะผ้ามันจะอมฝุ่นอะไรอย่างนี้นะครับเบาะหนังเนี่ยเราไปเปลี่ยน 6,000 รอบคันเลยนะเป็นเบาะหนังเหมือนตัวมิดเลยนะครับเหมือนตัวรองท็อปเลยเหมือนตัวท็อปเลยนะ 6,000 บาท แต่ราคารถคันนี้ไมล์ 40,000 เนี่ย 359,000 ถ้าไปซื้อตัวรองท็อปไมล์แบบเดียวกันน่ะหรือว่าตัวท็อปสุดอะเอาเริ่มต้นเลยนะ 389,000 ต้องมีนะครับสำหรับตัวรองท็อปจะแตกต่างกันเท่าไหร่ 30,000 บาทแล้วถ้าตัวท็อปล่ะไมล์แค่เนี้ย 399,000 ก็ตีว่า 400,000 แน่นอนแต่ต่างกันอีก 50,000 บาทคุณผู้ชมนะครับ save เงินไป 30,000 50,000 บาทแล้วได้คันนี้ไปใช้ผมมองว่าคุ้มอะไรที่แตกต่างต่อไปจอทัชสกรีนไม่มีทุกวันนี้จอ Android อ่ะคุณผู้ชมครับ 2-3,000 บาทอ่ะมันสเปคแรงกว่าจอที่ติดรถมาด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า 2 อย่างรวมกันไม่เกินหมื่นแล้วเราเอารถสภาพนี้ไปใช้นะครับเอารถไมล์40,000แบบนี้ไปใช้ผมมองว่าคุ้มแต่บางคนมองว่าแค่นี้ก็ใช้เพียงพอแล้วเน้นขับเน้นใช้งานขอให้รถมันเดิมขอให้รถมันทน Vios คันนี้ตอบโจทย์นะครับไมล์แค่ 40,000 กิโลเมตรนะครับใช้ได้ยาวๆเลยนะปี 20 ด้วยนะครับนี่น็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับอะไรเลยนะครับ 359,000 เองคันนี้ได้ปี 20 ได้ไมล์ 40,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,100 ข้าราชการและวิสาหกิจนะครับได้หมดเลยนะดอกเบี้ย 2.79 นะครับนี่แล้วก็แผ่นเพจเดิมๆไม่ลอกไม่ถลอกปี 20 แท้ๆนะครับเป็นปี 20 แท้ไม่ใช่ปี 19.20 อ่ะนะนี่คือข้อดีนะครับน็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวผมไล่โครงสร้างให้ดูเลยนะครับความเดิมของตัวรถนะครับน็อตไม่มีขยับแม้แต่จุดเดียวนะครับแล้วก็ประตูคุณผู้ชมดูสีผิวพรรณลูบไปไม่เป็นเปลือกส้มตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆรอยเม็ดอาร์คทั้งหลายเนี่ยคมกลมกิ๊บแบบนี้เลย นะครับ 359,000 คุณผู้ชมครับฟรีดาวน์ผ่อน 6,100 ใครสนใจยังไงนะเดี๋ยวดูรีวิวก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะติดต่อผมนะครับมุมขวาล่างหน้าคลิปเห็นไหมฮะมีเบอร์โทรผมอยู่นะครับเป็นเบอร์โทรส่วนตัวเลยแล้วก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ add เบอร์ผ่านไลน์ได้เลยนะ ก็085ครับ536 6287 ผมบิววีออสมือ2ครับผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการนะฮะโทรมาปรึกษาสอบถามกันได้นะในเรื่องของข้อมูลรถต่างๆ rate ผ่อน rate ดอกเบี้ยทั้งหลายนะครับจริงๆเนี่ย ถ้าอยู่กรุงเทพหรือว่ามาเซ็นที่บริษัทเองได้นะครับ แล้วก็มันต้องคุยในเรื่องของเงื่อนไขนะแต่ดอกเบี้ยต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 2.29 นะครับถือว่าต่ำมากนะครับเป็นดอกเบี้ยพิเศษสำหรับบริษัทเพชรยนต์โดยเฉพาะเลยนะครับตรงนี้ก็ผมมีให้นะครับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก1ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับเข้าศูนย์ Toyota มีให้นะครับนะก็สบายใจได้เลยไมล์แค่ 40,000 มีประกันเครื่องเกียร์ไปอีกนะครับนี่รอยคีบเป็น robot โรงงานนะครับผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปว่าคืออะไรนะครับคือรอยคีบที่ robot ตอนผลิตรถนะครับเขาคีบตัวถังรถไปจุ่มสีพอปล่อยชึบมันจะทิ้งรอยนี้ไว้อันนี้บ่งบอกได้ว่าเดิมไม่มีการพ่นสีทำสีมานะครับฝั่งนี้สบายใจได้เดี๋ยวผมพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะฮะผมพาไปดูหน้าห้องเครื่องนะครับน็อตฝาโปร่งไม่มีขยับเลยคันนี้โคตรเดิมนะสวยมากไมล์ 40,000 นะครับเดิมๆเลย นะเป็นโอกาสทองแล้วนะครับลูกค้าคนเก่าเขาจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับใครที่หารถ Vios ทนๆแบบนี้ไว้ใช้ยาวๆเนี่ยน่าสนใจมากนะคันนี้ไมล์แค่ 40,000 โลเอง นะครับนี่เดิมๆทั้งคันเลย น็อตเม็ดอาร์ทั้งหลาย นะครับไม่มีแกะไม่มีแงะอะไรมานะครับน็อตคมๆกลมๆ 359,000 ครับย้ำกันไปอีกหนึ่งรอบฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 6,100 บาทตลอดอายุสัญญานะครับ rate ผ่อนที่ผมแจ้งไปนะครับจะเป็น rate ผ่อนแบบ7ปีแล้วก็คือผ่อนแบบราคานี้ตลอดอายุสัญญานะครับมันจะไม่มีขึ้นจะไม่มีลงแล้วก็คือเขาเรียกว่า flat rate นะครับเป็นดอกเบี้ยตัดตายตัวนะครับด้านหลังครับมีเซ็นเซอร์ให้แล้ว2จุดปกติมันจะไม่มีมาให้ตัว entry นะครับหรือว่าตัว mid ก็แล้วแต่นะจะไม่มีเซ็นเซอร์ติดจากศูนย์มาให้นะครับเป็นของแถมอะไรอย่างนี้อย่างเดียวเลยคันนี้ติดมาให้เรียบร้อยแล้ว2จุดนะครับเวลาถอยมันก็มีสัญญาณแจ้งเตือนแล้วในเรื่องของเวลาเราถอยรถนะครับด้านหลังกระจกหลังไล่ฝ้านะครับปกติเลยมีไล่ฝ้าแล้วก็เดิมแท้ Toyota นะครับ นะมาดูต่อด้านท้าย ไขขึ้นมานะครับอันดับแรกดูฝากระโปรงครับนี่ฝากระโปรงคุณผู้ชมดู น็อตไม่มีขยับเลยอะนะครับเกลียวน็อตทั้งหลายนะครับไม่มีแบบรอยครูดรอยปัญแจไขเลยเม็ดอาร์ตสปอตทั้งหลายเดิมๆแล้วก็ซีลเนี่ยเอาเล็บจิกเข้าไปเห็นไหมเนี่ยเล็บจิกเข้าเลยนะครับนุ่มๆเลยฝาโปรงเดิมๆนะสวยๆเลยแบบนี้เนี่ยสีเนียนกิ๊บสวยงามนะครับน่าใช้นะครับใครที่มองหาอยู่ Vios อยากได้แบบว่า ไมล์น้อยๆอ่ะปีใหม่ๆไมล์น้อยๆคันนี้ตอบโจทย์นะครับออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยไม่ได้ซีเรียสมากเน้นในเรื่องของการใช้งานนะครับว่ามันใช้งานในชีวิตประจำวันได้เนาะมันคุ้มฟ้าคุ้มฝนเนาะเดี๋ยวใกล้จะหน้าฝนแล้วด้วยนะครับเอาจริงๆมันหน้าฝนแล้วล่ะนะฮะมันหน้าฝนแล้วล่ะขออภัยนะหลงเดือนนิดนึงเนี่ยคุ้มฟ้าคุ้มฝนแล้วเราผ่อน 6,100 เอารถสภาพนี้ไปใช้ยางอะไหล่ด้านหลังเห็นไหมยางไม่เคยลงพื้นเลยเนี่ยติดรถมาเป็นยางดันลอป นะครับเนี่ยยางไม่เคยลงพื้นเลยนะโครงสร้างเดิมๆด้านหลังแผ่นแดมนะครับซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่รถสะอาดสะอ้านครับคันนี้ นะสวยมากนะครับไมล์ 40,000 โลใครที่สนใจอยู่นะครับติดต่อได้เลย 085-536-6287 นะครับเวลาออกรถไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผมจัดการดูแลให้หมดเลยเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องนะครับ กรองแอร์กรองอากาศ coolant น้ำมันเบรกทั้งหลายผมเคลียร์ให้พูดง่ายๆคือเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วเนี่ยซีลรถทั้งหลายเดิมๆไม่มีรอยขยับเลยนะครับมืดมาผมเบี่ยงให้มองเห็นเนาะ นะครับเดิมๆครับไม่มีรอยจงรอยเจาะทะลุอะไร รถเดิมๆหาแบบดีๆมาใช้เอางี้ ผมสื่อสารแบบนี้แล้วกันนะครับใครที่แบบว่า ไม่อยากไปเสียเงินซื้อป้ายแดงแพงๆผมพูดตรงๆนะครับ Vios คันนี้ 359,000 รถสภาพแบบโคตรเดิมนะฮะฟรีดาวน์ได้ทุกอย่างได้หมดเลยนะครับมาหาผมนะครับอยากใช้งานยาวๆนะครับในเรื่องของมาตรฐานบริษัทนะครับรับประกันให้ทุกอย่างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับกับสีกอไม้หรือว่าเปลี่ยนเครื่องเจอซื้อคือ 100% นะครับซึ่งมันไม่เจอแน่นอนเพราะว่าเพชรยนต์อะไรฮะเพชรยนต์เราได้รางวัลที่ 1 ประเทศครับในเรื่องของการตรวจรถโดยตรงนะครับจะมีไฟแนนซ์นะฮะหรือว่า inspection เข้ามาตรวจรถให้เรา 274 จุดนะครับซึ่งเราตรวจทุกคันเป็น 5 ดาวเกรด A เราเลยได้รางวัลที่ 1 ประเทศมานะเพราะฉะนั้นนะครับสบายใจได้หายห่วงรอยครีบระบบโรงงานครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไร นะครับฝั่งนี้ นะก็ถือว่า ไปอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลยอ่ะไมล์ 40,000 โลอ่ะนะครับ แล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันอ่ะมันเพิ่มเติมกันได้ในเรื่องของแบบว่า ความเป็นตัวรองท็อปหรือว่าเป็นตัวท็อปสุดทั้งหลายนะครับซึ่งตัว Entry เนี่ยมันสามารถไปปรับแต่งได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสอย่างที่ผมแจ้งไปเนาะใครไม่ซีเรียสคือเน้นใช้งานจริงๆอ่ะอยากได้รถเดิมๆรถดีๆไปใช้ เน้นในเรื่องของการใช้งานไม่ได้เน้นแบบว่าโอ้ความสะดวกสบายจะต้องฟังเพลงอะไรมากมายนะครับถามว่ามันฟังเพลงได้ไหมวิทยุเนี่ยเครื่องเสียงใส่แผ่นซีดีได้มันก็ฟังเพลงได้ต่อมือถือได้อะไรได้หมดมันก็ฟังเพลงผ่านมือถือได้เนาะ ถ้าเกิดว่าอยากจะ upsize ขึ้นไป อยากจะเป็นเบาะหนัง อยากจะเป็นจอก็ทำได้ แต่ราคารถก็ถูกด้วย แล้วเอาไมล์40,000ไปใช้ อันนี้คือตอบโจทย์นะครับนี่น็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับนะครับสติกเกอร์ลมยางชัดเจนไม่มีรอยลอกรอยถลอกอะไรนะครับน็อตเสาบีเดิมๆไม่มีรอยขยับอะไร นะครับคุ้มน่าใช้สวยงามครับคันนี้สวยงาม ประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปี 20,000 กิโลเมตรเข้าศูนย์ Toyota ได้ทั่วประเทศเลยนะครับตะเข็บเป็นอาร์ตเดิมๆ ไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไรนะครับ 359,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อน 6,100 บาท ตลอดอายุสัญญาสนใจโทรมาครับ 085-536-6287 บิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชีนะครับเอาดอกเบี้ยไปก่อนเลยเริ่มต้น 2.79% ที่ 4 ปีนะครับดูเลขไมล์ 44,900 โล ผมตีว่าให้ 45,000 เลยเอานะครับ 45,000 กับรถปี 20 คุณผู้ชมหาร 5 ดู 45,000 หาร 5 เฉลี่ยปีหนึ่ง 9,000 กว่าโลเองคุณผู้ชมครับนะอ่ะสตาร์ทเครื่อง ทีเดียวติด นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นpower ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว 3 ก้านนะเป็นยูรีเทนนะครับนุ่มนะครับจับสบายมีตัว grip แบบนี้ให้เวลาล็อกมือเนาะขับขี่เนี่ยปลอดภัยนะครับในเรื่องของพวงมาลัยก็เป็น power ไฟฟ้าและหมุนง่าย เครื่องเสียงก็เป็น CD FM ธรรมดาทั่วไปนะครับใส่ AUX เนี่ยเสียบ AUX เสียบ USB ได้ต่อมือถือได้ปกตินะครับแอร์นะครับแอร์เป็นแอร์ manual นะครับเป็นแอร์ปรับมือ ซึ่งผมเคยอธิบายให้ฟังทุกคลิปแล้วว่า ระหว่างแอร์ออโต้กับแอร์ธรรมดาแตกต่างกันยังไง ซึ่งผลออกมาคือมันไม่ได้แตกต่างสุดท้ายแล้วออโต้ก็ต้องมาหมุนเนี่ยมาบิดเพิ่มเสียงเอ้ยขออภัยบิดเพิ่มลมแอร์บิดเพิ่มอุณหภูมิเหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปให้ค่ามันในเรื่องของแอร์นะครับถ้าจะซีเรียสซีเรียสเรื่องตรงนี้ ซึ่งมันเปลี่ยนได้จอ Android เดี๋ยวนี้มันแรงกว่าจอติดรถสมัย 5 ปี 6 ปีที่แล้วอยู่แล้ว ถูกไหมฮะ2-3 พันบาทซื้อได้ นะครับแอร์แบ็กนี้ให้คู่หน้าในเรื่องของความปลอดภัยทุกอย่างเหมือนกันกับตัวท็อปแล้วก็ตัวรองท็อปเลยพูดง่ายๆนะครับในเรื่องสมรรถนะทั้งหลายนะครับสบายใจได้ เกียร์ครับก็เหมือนกันนะฮะเหมือนตัวรองท็อปเหมือนตัวท็อปครับ CVT แบบ 7 speed ครับนะฮะมาตรฐานเดียวกันทุกอย่างนะเพียงแค่ว่าการตกแต่งหัวเกียร์อะไรมันอาจจะแตกต่างกันออกไปแค่นั้นเองความสวยงามที่เหลือก็เหมือนกันเลยนะฮะขั้นบันได 7 speed นะครับประมาณนี้นะครับในเรื่องของภายในไม่มีอะไรมากมายเน้นการใช้งานครับมีตรงนี้มาให้เรียบร้อย traction control การลื่นการไหลการล้อหมุนฟรีมีให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแบบที่ผมแจ้งไป นะครับมาท้ายคลิปเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันนะครับว่าเดิมขนาดไหนน็อตไม่มีขยับจริงหรือเปล่า <coughs> ขออภัยฮะจริงหรือเปล่าแบบที่ผมได้พูดไปเกริ่นนำไปนะที่ได้เชียร์ไปนะครับพูดตรงๆว่าเดิมทั้งคันไมล์40,000ไมล์แท้แน่นอน 100%นะครับมานะครับมาดูต่อหน้าห้องเครื่องให้จบครับไปครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับเรามาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ครับเหมือนกันเลยฮะอย่างที่ผมแจ้งไปทุกระเบียบนิ้วไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ระบบช่วงล่าง Vios ทั้ง 3 รุ่น Entry Mid แล้วก็ High คือเหมือนกันทุกระเบียบนิ้วเครื่องยนต์ครับ Dual VVTi 4 สูบแถวเรียง DOHC 1,500 cc 1.5 ลิตร 108 แรงม้าน้ำมันเบนซินล้วนๆนะครับ E85 ได้นะแต่ผมแนะนำ 95 นะครับก็ออกเทนสูงนะครับในเรื่องของความถนอมเครื่องก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ 95 แตกต่างจาก E85 ไม่กี่บาทนะครับเติม 95 เถอะนะครับเครื่องยนต์ทุกอย่างฮะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันแล้วก็เปิดแอร์เมื่อกี้นี้เรียบร้อยแล้วนะก็เสียงเครื่องยนต์เดินเต็มระบบเสียงคอมแอร์ทำงานปกตินะครับสะอาดสะอ้านนะฮะคอท่อต่างๆมี mark สีชัดเจนนะครับคานด้านในเห็นไหมรอยซีนะมะพร้าวนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะคานไม่คดไม่งออะไรเลยนะครับเบ้าโช้คนะครับนี่ เป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้เบ้าโช้คคือโครงสร้างรถนะครับเปลี่ยนไม่ได้ถ้ามีบุบมีตะเข็บแกะแงะออกมานั่นคือมีโดนมาแน่นอนอันนี้คืออะไรฮะตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไรเลยสติกเกอร์มอกอยู่ตรงตำแหน่งไม่ลอกไม่ถลอกอะไรน็อตคานครับคานฝั่งขวานะครับไม่มีขยับอ่ะดูใกล้ๆ นะครับน็อตคมกิ๊บไม่มีขยับแก้มเดิมๆนะครับนี่ ตัวในทั้งหลายเดิมๆไม่มีรอยขยับอะไรนะครับตาปั๊ม Toyota ครับฝากระโปรง บางๆแบบนี้ตาปั๊ม Toyota แปลว่าอะไรฮะของเดิมของแท้แน่นอนฝากระโปรงนะครับเพราะว่าไม่มีใครกล้าก๊อป Toyota ก๊อปนี่คือโดนฟ้องบ้านบึ้มเลยล้มละลายกันบ้างนะครับถ้าไปก๊อปเขานะครับนี่เดิมๆนะถ้าของปลอมอ่ะมันจะไม่มีโลโก้ติดไว้นะครับอ่ะเนาะนี่ น็อตไม่มีรอยขยับนะครับมองเห็นอ่ะเดี๋ยวผมฉายไฟฉายให้นิดนึงขออภัยนะวันนี้มาถ่ายคลิปมืดนิดนึงนี่ไฟฉาย นะครับนี่น็อตไม่มีรอยขยับตัวล่างก็เหมือนกัน นะครับ เดิมๆโอเคประมาณนี้นะครับน็อตแก้มน็อตคานทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับคานไม่คดไม่งอนะครับสีผิวพรรณต่างๆเห็นไหมฮะน็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับนะครับไฟหน้าครับไทยโคอิโตะ เดิมๆจากป้ายแดงมาวนมาฝั่งนี้นะครับนี่ เดิมๆครับน็อตไม่มีขยับเลยนะเดี๋ยวนะแสงจ้านิดนึงโอเคนะครับไทยโคอิโตะครับ เดิมๆจากป้ายแดงคานไม่คดไม่งอน็อตแก้มทั้งหลายไม่มีรอยขยับอะไรทั้งสิ้นเดิมทุกจุดเดิมทุกตรง นะครับอยากได้รถดีๆอยากรถเดิมๆโทรมาหาผมครับคันนี้โคตรสวยนะฮะ 085-536-6287 นะครับอันนี้มันคืออะไรเอ่ย ใบไม้ช่างมันนะครับนี่ นะครับเดิมๆน็อตไม่มีขยับเลยเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆสติกเกอร์เหรียญบาทสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศอยู่ตรงจุดชัดเจนทุกอย่างนะครับแล้วก็ซีลด้านบนนะเอาเล็บจิกเข้าไปเล็บจิกเข้า นะครับตามนี้คุณผู้ชมครับเดิมทั้งคันไมล์ 45,000 โล 359,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,100 บาทตลอดอายุสัญญานะครับได้สเปคเนี้ยได้แบบนี้ไปใช้นะครับสวยไหมคุณผู้ชมดูสีผิวพรรณพอโดนไฟลงมานะวิ่งกลางคืนทั้งหลายนะสวยเงาเข้าไปอีก นะครับสีบรอนซ์เงินดูแลง่ายด้วยนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะครับ 1.5 Entry ปี 20 คันนี้ Vios ครับขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทน อย่างคันนี้ไมล์ 40,000 เราเอาไปใช้ต่อเราเอาไปเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับ10 ปี 20 ปีก็ใช้ได้นะครับ 359,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,100 ครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมมาได้เลย ดอกเบี้ย rate นี้ให้เลย 2.79 ถ้ากลุ่มอื่นอาชีพอื่นได้เหมือนกันนะครับแต่มาคุยกันในเรื่องของเครดิตเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งนะครับฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับใครสนใจติดต่อผมได้โดยตรงนะครับเบอร์โทรมุมขวาล่างหน้าคลิปเลย 085-536-6287 นะครับเบอร์โทร add ไลน์ได้บิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าครับสวัสดีครับ